สวัสดีค่ะทุกคนอ้าววันนี้อย่าแปลกใจนะมาแบบหน้าไม่สดนะจ๊ะ หน้าไม่สดแล้วจ้าแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะสิริลภัสพาสวย สูงไหมสงสารคอตัวเองว่ะ วันนี้นะคะมีคนเรียกร้องมาบอกว่าอยากให้รีวิว รีวิวตัวนี้หน่อย Dyson Airwrap นั่นเองนะคะ ดีไหมมันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันสามารถใช้ทำผมทรงอะไรได้บ้าง แล้วมันออกมาเหมือนตอนที่แบบมวนแกนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยหมิวได้ตัวเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ อืม โอเคเลยอ่ะ ดีกว่าแบบดีกว่าใช้แกนม้วน เพราะว่าอันเนี้ยมันจะดูเป็นธรรมชาติเหมือนเราไดฟาร่ามากกว่า ยิ่งถ้าใช้ตอนผมยาวนะ โอ้โห ผมมันจะแบบเป็นลอนแบบเป็นลอนสวยงามมากเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะพามาดูว่าในหนึ่งกล่องของเขาเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ มาดูค่ะ นี่ค่ะในกล่องนะคะที่เขาจะให้มาก็คือก็จะมีตัวที่มันเป็นหนึ่งคือหัวเป่าเอาไว้เป่าลม เป่าลมเป่าร้อนอะไรเงี้ยให้มันแห้งใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีหัวแปรงนะคะแบบนี้ อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ผมตรงอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการแค่จัดทรงให้มันสวยๆ แต่ว่าอันนี้ค่ะ อันนี้จะเหมาะกับมิวนะคะสำหรับคนผมอยากโศกนะคะ ที่ต้องการหวีแล้วแบบอยากให้ผมมันยืดไปด้วยนะคะ อันนี้จะใช้ได้ดีกว่า นี่เลย เราสามารถที่จะดึงผมเราให้ตรงขึ้นได้นะคะ ด้วยตัวนี้คือตัวเนี้ยมันเหมือนแค่แบบหวีเป่าอะหวีเป่าแล้วก็ให้มันแบบไม่ฟู แต่ตัวเนี้ยสามารถทำให้มันเอ่อมันตรงได้นะคะ ตัวที่เขาฮิตฮิตกันเลยนะคะ ก็คือสองแกนนี้ค่ะ อันนี้คือแกนใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้คือแกนเล็ก นี่ เขาจะให้มาแบบสองสองทิศทางนะ เห็นเห็นลูกศรปะ เนี่ยมันจะมีลูกศร ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ย เราก็จะต้องดูทิศทางว่าเราอยากให้ผมเราม้วนไปทางไหนนะคะ ก็จะใส่ลูกศรทางนั้น จริงๆวิธีการใช้อะง่ายมาก ก็คือแบบถ้าได้ตัวนี้มานะ ก็แทบจะไม่ต้องเข้าร้านทำผมเลย ถ้าแบบไม่ต้องแบบทำผมอะไรจริงจังไปงานนะ ตัวนี้ตัวเดียวคือหมิวว่าเอาอยู่ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการใช้นะคะของแต่ละหัวนะคะว่าเขามีวิธีการใช้อย่างไร อันนี้ก็คือเป็นตัวที่จะเอาไว้เป่านะคะ ก็จะมีความแรงของลม อันนี้คือความร้อนของลมนะคะ ตัวนี้คือดันขึ้นก็คือเปิด อ่า แล้วก็ดันลงก็คือปิด อันแรกเลยเนี่ยเราจะใช้หัวนี้ก่อนนะคะ หัวนี้ในการที่จะเป่าลมให้ผมเราเนี่ยรู้สึกว่าหมาดๆนะคะ ไม่ต้องเอาแห้งสนิทนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนไดที่มันจะเป็นไดม้วนอะเราก็จะต้องใช้ความร้อนตรงนั้นให้มันอยู่อีก แกะผมออกมาค่ะ อื้อหือสวยมาก ใครมีเซรั่มเซรั่มอะไรนะคะ ในการบำรุงผมก็ใส่ไปนะคะ ตอนนี้หมิวใช้ตัวเคราเตสปะเคราทัสอย่างไม่รู้อ่านไม่ออก เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยใช้มาโดยตลอดเลย หยดสองหยดนะคะ แล้วก็ ใส่ไปที่ปลายผมเล็กน้อย อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเหนียว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการแบ่งผม เห็นไหมว่าอันเนี้ยพื้นพื้นผมหมิวอะเป็นคนอยากโศก แต่ว่าอันแรกเลยเนี่ยคือการเป่า เป่าทั้งหมดก่อนนะคะ ก็แล้วแต่เลือกเลยนะคะ ว่าจะเอาความแรงระดับเท่าไหร่นะคะ จะให้ลมร้อนระดับเท่าไหร่ หมิวเอาแรงสุด แล้วก็ลมร้อนสุด เป่าเลย เอาแค่พอหมาดๆพอค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยคือหมิวใช้ผ้าอันเนี้ยค่ะ มันก็คือจะซับน้ำไปแล้วส่วนหนึ่ง ดีนะ ผ้าอันเนี้ยยี่ห้ออะไรนะ เอควิส แนะนำไปอีกอย่างหนึ่งเลย นี่ค่ะ ไปซื้อกันได้สำหรับคนที่ผมหนา ผมแห้งยากแห้งช้าอะไรอย่างเงี้ย อยากได้แบบอะไรที่มันแบบทุ่นเวลาหน่อย อันเนี้ยหมิวก็คือเก็บไว้ใช่ปะ แล้วก็ม้วนๆไว้ แล้วก็ทาคงทาครีมแต่งหน้า พอตอนแกะออกมาผมมันจะแห้ง แห้งกว่าการใช้ผ้าขนหนูทั่วไป อืม อันนี้เอาเป็นครึ่งบนครึ่งล่างก่อนนะคะ เพื่อที่จะ หวีให้มันตรงขึ้นแล้วก็เรียบขึ้น อ่ะ ป้ายยาอีกแล้ว คือ วาย เอ โอ อ่ะ อืม มันมีทั้งแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ มีทั้งแบบนี้ อันนี้ห้ามใช้กับผมเปียกนะคะ ให้ใช้กับผมแห้งเวลาม้วนลอนเสร็จอะแล้วก็แบบจัดทรงอะมันจะทำให้ลอนแบบมันดูอลังการ มันแบบมันมัดรวมกันแล้วก็เงางาม เมื่อเราเป่าผมจนหมาดแล้วนะคะ เราก็จะทำการแบ่งครึ่งบนกับครึ่งล่าง มาแบบนี้ แล้วก็ เปลี่ยนหัวนะคะ โดยการที่กดตรงนี้ กดล็อกตรงนี้ แล้วดึงหัวมันขึ้นมา แค่นั้นเองง่ายๆ สำหรับหมิวนะคะ ผมอยากโศกนะคะ อยากให้มันแบบตรงขึ้นมานิดนึง ให้มันไม่ฟู จะใช้หัวที่ไม่มีปุ่มนะ สำหรับใครที่ผมตรงอยู่แล้วก็ใช้แบบมีปุ่มแบบนี้ได้ วิธีการใส่ก็คือกดข้างใต้นี้ก่อน แล้วก็เสียบไป แล้วก็คืนล็อกมัน แค่นั้น ขั้นตอนนี้เราก็เน้นที่โคนผมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงปลายผมเนี่ยเราจะเอาตัวม้วนมาม้วน เพราะฉะนั้นให้มันแห้งให้มันเรียบที่โคนผมก่อน ดูจนข้างบนมันรู้สึกว่าเออมันเรียบแล้วนะคะ ข้างล่างอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะคะ เราจะแบ่งผมนะคะ เป็นซ้ายขวาไม่ใช่บนกับล่างแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้แกนม้วนเนี่ย ม้วนไปให้ถูก องศาของมันถูกลูกศรของมันนะคะ มาจัดการข้างนี้ก่อนนะคะ ข้างนี้ก็คือแบ่งบนล่าง เพื่อที่จะค่อยๆม้วนนะคะ ไปทีละชั้นละชั้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนาไปอย่างเงี้ย มันก็จะมันจะไม่เป็นลอนอะลอนมันจะไม่ออกมาไม่ดี วันนี้จะขออนุญาตใช้เป็นลอนใหญ่นะคะ ปกติจะใช้ลอนเล็กแบบนี้ มันก็จะแตกต่างกัน จริงๆ ถ้าใครอยากได้แบบ feel แบบ สบายๆแบบเออดูแบบไม่ตั้งใจดูอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆตั้งใจมากนะคะ เรารายการเราไม่เคยมีคำว่าไม่ตั้งใจค่ะ ก็คือเราจะตั้งใจแต่เราจะเสแสร้งบอกผู้ชายหรือบอกคนอื่นว่าตั้งใจเลยไม่ได้ตั้งใจ แบบผิวดีจังเลยทำแล้วไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เป็นอย่างนี้เองผอมลงทำอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ตั้งใจแต่จริงๆทุกอย่างคือเราตั้งใจ อ่ะมิวจะใช้นะคะ ความร้อนแรงสุดลมแรงสุดก่อนนะคะ วิธีการทำทำอย่างไร ลูกศรมันชี้ไปทางนี้ถูกไหมคะ มันก็คือการม้วนให้ผมออกไปแบบนี้อ่า ตอนแรกๆเวลาใช้อ่ะมันจะงงนิดนึงแต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่งงเราจะใช้ง่ายด้วย เดี๋ยวเราจะใช้ลมร้อนนะคะ เป่าให้พอเป็นลอนเสร็จปุ๊บเนี่ยหมิวจะค้างไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด วินาทีแล้วก็ปรับเป็นลมเย็น ลมเย็นเพื่อให้มันล็อกผมไว้ล็อกลอนผมไว้ อันนี้คือวิธีการที่เขาสอนมานะคะ แล้ววิธีก็ไม่ยากเลยนะ คือดึงผมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วเปิด แล้วเดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปเอง เห็นไหม เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องแบบม้วน คอยนั่งม้วนเลย ก็จะได้ประมาณนี้ลอน เนี่ย เหมือนแบบ เหมือนเราได เหมือนใช้หวีไดเลยปะ เดี๋ยวมีจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหัวเลยค่ะ ใครผมไม่เยอะก็โชคดีไป ใครผมเยอะอย่างดิฉันก็ใช้เวลาหน่อย <laughs> แล้วก็ทำช่อที่สอง ที่เราแบ่งไว้นะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ งานศิลปะอย่าเร่ง แล้วอันเนี้ยค่ะก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะพัน ติดดึงไม่ออกหรือเปล่า มันจะไม่เหมือนเราไดหวีแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดหวีแบบนี้ถ้าไม่รู้องศาไม่รู้จังหวะมันอะก็คือติดแบบ มีปลอยหวานข้างหน้านิดนึง อ่ะ เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะคะ เห็นไหม มันก็จะแบบ มัน มันจะไม่เหมือนแกนม้วนอะ ถ้าใช้แกนม้วนมันจะ มันจะดูแข็งกว่านี้นิดนึงนะ ในตามความรู้สึกหมิวนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะดูเหมือนแบบตอนที่เราไปไดฟาร่าเราใช้หวีไดอะ อืม ทีนี้เปลี่ยนหัวเป็นอีกด้านหนึ่ง กดชึบดึงออกเข้ามาแล้วก็เสียบ ให้มันลงล็อก เห็นไหมคะว่าด้านนี้ลูกศรมันจะชี้ไปทางนี้ละ เออมันก็คือการให้ม้วนออกไปเหมือนเดิม เราก็จะแบ่งผมเป็นขั้นๆไป คือทุกคนนะชอบบอกว่าอิจฉาใช่ปะผมหนาจังเลยอะไรเงี้ย บางทีมันก็เป็นกรรมเหมือนกันนะ กว่าจะเป่าผมเสร็จเงี้ยบางทีอยากนอนอะนอนไม่ได้อะผมไม่แห้งอะ ให้ดูใกล้ๆ เนี่ยมันจะดูดของมันเอง นะ ที่ทำนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวโบท็อกละลาย และช่อสุดท้ายปอยหวานของเรา เอาแค่แบบปลายๆพอ เสร็จแล้ว นี่นะคะก็อธิบายการเก็บการใช้งานอันนี้ก่อนเวลาเก็บนะคะก็กดแล้วดึงขึ้นเหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์พิเศษมาให้คือตัวนี้นะคะ เห็นไหม ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เอาไว้ขัดตรงก้นเขาอะเพราะว่าเครื่องนี้มันคือการดูดเข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาดูดอะมันไม่ได้ดูดผมอย่างเดียวมันดูดฝุ่นดูดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วยที่อยู่ในอากาศ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดเขานะคะ วิธีการทำก็ง่ายมากเลย เอาสอดขึ้นไปเงี้ยแล้วก็หมุน อืมแล้วก็สามารถดึงอันนี้ลงมาได้ด้วย ดึงตัวนี้ลงมา แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือมันจะเป็นตัวที่ดูด ดูดเข้ามา ดูดฝุ่นเข้ามา เพราะฉะนั้นเราต้องขัดเขาออกบ้าง เสร็จแล้วก็ เอาเจ้าตัวนี้ใส่ไว้ที่เดิม จริงๆมันเปิดออกได้นะ อืม เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมีตัวเก็บมาให้แบบนี้ เราก็วางลงไป เอาด้านที่แบบเป็นปุ่มเนี่ยขึ้น แล้วก็ หั่นก้นเขาอะให้มันพอดีทาบกับอันนี้ แล้วก็เก็บสายอย่างนี้ค่ะ เก็บ อืม อันนี้คือวิธีการเก็บของหมิวนะ แต่ละคนเขาอาจจะมีวิธีแตกต่างกันออกไปก็ได้ แต่ว่าหมิวเก็บแบบนี้ ทีนี้มาดูที่ผมของเรากันบ้างดีกว่านะคะ หลังจากที่เราได้ลอนแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยมันจะเหมือน แล้วลอนมันจะเด้ง เด้งกว่าการใช้แกนม้วน ไม่รู้นะ อันนี้ความรู้สึกหมิว มันจะเหมือนเวลาเราไปไดฟาร่า แล้วเราก็ใช้ หวีขนหมูป่าค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆหวีเขาเห็นไหม เห็นลอนที่มันขึ้นมายัง เนี่ย เห็นปะ มันจะแบบเหมือนกรอบรวมผมเราให้มันแบบ มาอยู่ด้วยกันแล้วก็คือเป็นลอนสวยงามอะ เนี่ย หวีเบาๆนะคะหวีเบาๆ หรือถ้าใครอยากสบายๆก็ทำอย่างนี้ ให้ลอนมันแตก ถ้าเกิดอย่างนี้ก็คือจะดูแบบเนียบนิดนึง ถ้าอย่างนี้ก็คือเป็นแบบสบายๆ เนี่ย แล้วยิ่งคนผมหนาๆแล้วผมยาวๆนะ มันก็จะเป็นแบบลอนแบบ อื้อหือ ดูผมสุขภาพดี สวย นี่ นะคะ ประมาณนี้ หรือถ้าใครอยากได้เซอร์ๆ ทำอย่างนี้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ผมที่เราดูแบบ เฮ้ย ไม่ตั้งใจม้วนอยู่บ้านเลย แบบ เฮ้ย เดี๋ยวเผื่อผู้ชายมาแบบเซอร์ไพรส์แบบ เฮ้ย มาได้ไงอะ ทำไมไม่บอกก่อนเลยเนี่ย ไม่ได้แต่งตัวเลย ไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริง นี่นะคะก็เป็นการรีวิวนะคะ รีวิวจริงๆของเนี้ยมีอยู่แล้วนะคะ Dyson โอ้ย กล่องหนักนิดนึงนะคะ ให้พื้นที่น้องเขาหน่อยนะคะ กล่องก็จะหนักนิดนึง เวลาแบบไม่มีเวทก็เอามายกเล่นอย่างนี้ได้นะคะ เห็นกล้ามไหมคะ เห็นกล้ามไหม เอ๊ะ ได้อยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปซื้อได้นะคะ ดูใน Shopee อาจจะมีส่วนลงส่วนลดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า Lazada นี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครอยากจะดูตรงไหนหรือแต่ว่าถามว่าใครที่เอ่อม้วนผมเป็นหรือแบบชอบทำผมตัวเองเงี้ย ได้ตัวนี้มานะ ก็คือแทบจะไม่ต้องเข้าร้านทำผมเลยอะ อืม สระผมเองแล้วก็มาเป่าเองม้วนเองเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับไดฟาร่าเลยเห็นไหม อืม นี่นะคะ แล้วผมเด้งด้วยอ่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าทำไมแบบ เอ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ผมพี่หมิวมันแบบดูไม่เสียเลยวะ มันทำอะไรมาวะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ อี พี ไหนยังไม่รู้แต่ว่าสิริลภัสพาสวย อี พี ต่อๆไปจะมาบอกเคล็ดลับค่ะว่าทำยังไงให้ปลายผม สิบห้า เซนของดิฉันตอนนี้เนี่ยดูสุขภาพดีแข็งแรงไม่แตกปลายแล้ว เออ ดิฉันทดลองมาหมดทุกสูตรแล้วจนได้ final คือได้ตัวนี้มา เลิศ อีกแล้ว คือเลิศอีกแล้ว จริง ถ้าไหนไม่ดีนะหมิวไม่เอามาแนะนำหรอก อืม เพราะว่าเราจะพากัน นะคะ อ่ะ ตอนนี้ใครอยากได้ Airwrap ก็รีบไปตามกันนะคะ เพราะว่าหมิวว่าตอนนี้ราคาน่าจะถูกลงแล้วแหละ รีบไปซื้อแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเวลาเราทำเนี่ยมันจะมีอุปสรรคอะไรกันบ้างไหม เพราะว่าตอนแรกหมิวทำเนี่ยนะก็แบบ มือพันกันอย่างเงี้ย อะไรอะอะไร แต่พอทำไปเรื่อยๆแล้วคือง่ายแล้วค่ะ สบายๆ เราก็จะได้ผมที่แบบ เหมือนเข้าซาลอนแต่จริงๆแล้วไม่ตั้งใจทำเองเลย ไปดูกันได้นะคะวันนี้หมิวไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะ จะมาบอกเคล็ดลับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ๊ะ กด subscribe กันไว้นะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้ผมแบบนี้สวยๆแบบนี้นะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย